เนี่ยญาติของเขาที่ทำให้เกิดปัญหาธุรกิจมีหนี้หลายล้าน ญาติเนี่ยรู้สึกยังไงกับเขาญาติไม่รู้สึกผิดญาติรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ถูกทำร้ายถูกกระทำ แล้วเขาก็ลอยหน้าลอยตารู้สึกบอกกับทุกคนว่าฉันโดนคนในครอบครัวเนี่ยรังแกทั้งที่ตรงนี้ที่เขาสร้างไว้เนี่ยมีปัญหาคาราคาซังซึ่งทำให้เขาปวดหัวมากต้องใช้พลังชีวิตเยอะมากกับการแก้ปัญหาซึ่งผมก็ทายไปแบบนี้เนาะเจ้าตัวเขาบอกว่าคือทำตา Amazing แบบเฮ้ยไพ่ตัวเลขบอกได้ขนาดนี้เหรอ นี่ก็จะเป็นข้อมูลนะครับที่อยากจะแชร์ในเรื่องของความรู้ที่ผมมีประสบการณ์เรื่องของศาสตร์แห่งพลังตัวเลขซึ่งก็จะมีเรื่องของเบอร์มือถือแล้วตอนนี้ก็มีเพิ่มเติมก็จะเป็นไพ่เลขพยากรณ์หรือไพ่พลังตัวเลขพลังดวงดาวแล้วก็องค์ความรู้ต่างๆอย่างเช่นเรื่องของยันตัวเลขด้วยในวันนี้อยากจะพูดในสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมทึ่งกับสิ่งที่ได้คำตอบนะครับก็คือเรื่องของการดูไพ่เลขพยากรณ์ให้กับบุคคลซึ่งเป็นบุคคลบุคคลหนึ่งผมอาจจะมีระยะนี้อาจจะมีการดูให้กับคนหลากหลายบ้างแต่ไม่ได้เยอะเพราะว่าไม่ได้เปิดรับง่ายๆครับก็คือไม่ได้เปิดรับพยากรณ์แบบที่ปกติที่คนที่เขารับการดูพยากรณ์ด้วยไพ่เนี่ยดูเป็นประจำผมจะเป็นหลักๆเป็นเรื่อง pick a card นะครับคือบริการให้ทุกคนได้ดูดวงพร้อมๆกันจะกี่หมื่นกี่พันกี่แสนกี่ล้านคนก็ดูได้นี่คือความมหัศจรรย์น่าทึ่งน่าตะลึงของไพ่พลังตัวเลขพลังดวงดาวนะครับหรือไพ่เลขพยากรณ์เพราะว่าจะมีเพียงแต่ตัวเลขเท่านั้นสิ่งนี้ผสมที่ผมคิดค้นมาเนิ่นนานน่าจะเป็นเวลา10กว่าปีได้นะครับผมมีความคิดว่าถ้าไพ่ทาโร่ดูได้ก็เอาตัวเลขไปใส่ในไพ่ก็น่าจะดูได้แม่นยำความน่าจะสมมติฐานก็ได้ทำการทดลองมีไพ่และมีการทดลองดูหลายครั้งผ่านมาในช่วง10กว่าปีที่ผ่านมาแต่บังเกิดความมั่นใจเกิดพลังเนี่ยหลังจากที่ผ่านงานไหว้ครูให้กับครูบาอาจารย์แล้วก็ร่วมเป็นงานบุญไปด้วยทำที่โรงเรียนเด็กกำพร้าวัดสระแก้วอ่างทองซึ่งเป็นงานพิธีบวงสรวงใหญ่เหมือนกันหลังจากนั้นก็กลายเป็นว่าการดูไพ่เลขพยากรณ์เนี่ยสามารถทำได้แม่นยำนะครับทีนี้เหตุการณ์ที่ผมรู้สึกพิเศษและอยากจะเล่าสู่กันฟังเนี่ยก็คือได้มีการพูดคุยพบเจอนักธุรกิจหลายท่านนะครับมีอยู่รายหนึ่งเขาก็เพิ่งเจอผมผมก็เพิ่งเจอเขามีความรู้สึกว่าอ่ะผมจะคุยกันแล้วถูกคอเนาะก็มีการให้เลือกไพ่นะครับก็จะมีไพ่ตัวเลขคว่ำอยู่แล้วบอกอ่ะลองเลือกคำถามดูว่าอยากถามอะไรในตอนนั้นเองเนี่ยเขาก็มีการคำถามเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรต่างๆแต่มีอยู่อันหนึ่งที่เขาถามว่าเนี่ยญาติของเขาที่ทำให้เกิดปัญหาธุรกิจซึ่งเป็นคนที่แก่กว่าเขาเป็นรุ่นระดับเจนก่อนเขาเขาเป็นเจนถัดมาเขาต้องแก้ปัญหาของเจนก่อนเขาก็คือ น่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่นะครับแล้วธุรกิจที่มาส่งต่อเนี่ยปรากฏว่ามีหนี้หลายล้านมีปัญหาคาราคาซังซึ่งทำให้เขาปวดหัวมากต้องใช้พลังชีวิตเยอะมากกับการแก้ปัญหาถามว่าญาติเนี่ยรู้สึกยังไงกับเขานะครับหรือถามเกี่ยวกับตัวญาติคนนี้ผมก็เลือกตัวเลขขึ้นมานะครับเดี๋ยวขึ้นภาพอินเสิร์ตให้ดูก็ได้ผมถ่ายภาพไว้ตัวเลขเนี่ยก็จะเป็น3ใบนี้ขึ้นมาเขาหยิบมาเป็น3ใบนี้นะครับคำถามก็คือญาติไหนเป็นยังไงญาติคิดยังไงปรากฏว่ามีเลข5มีเลข23แล้วก็มีเลข8118 3ใบนี้พอมองแวบแรกมันประมวลผลด้วยจิตเนาะใช้คำนั้นละกันเพราะว่าวิชานี้ที่การเป็นการดูไพ่เนี่ยผมก็ไม่ได้มีพื้นฐานมากสักเท่าไหร่ก็ใช้วิธีว่ามันเหมือนพรสวรรค์บวกพรแสวงคำตอบก็คือญาติไม่รู้สึกผิดญาติรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ถูกทำร้ายถูกกระทำแล้วเขาก็ลอยหน้าลอยตารู้สึกบอกกับทุกคนว่าฉันโดนคนในครอบครัวเนี่ยรังแกทั้งที่ตรงนี้ที่เขาสร้างไว้เนี่ยเขาเรียกว่าปัญหาบานเบิกแต่ความรู้สึกในใจของเขาคือเขาเป็นผู้ถูกกระทำมากกว่าจะเป็นคนที่ไปกระทำคนอื่นอันนี้เขาเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิมันแปลง่ายๆคือมันไม่ตรงตามความเป็นจริงมันกลับด้านเลยเอ้าเราเป็นคนสร้างปัญหาไว้แต่เขาเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยมาทำร้ายเขาซึ่งผมก็ทายไปแบบนี้เนาะเจ้าตัวเขาบอกว่าคือทำตา Amazing แบบเฮ้ยไพ่ตัวเลขบอกได้ขนาดนี้เหรอผมก็เกิดความประทับใจแล้วก็อยากจะอวดนิดนึงว่าเรื่องของไพ่เลขพยากรณ์เมื่อทายเป็นบุคคลทายเป็นเหตุการณ์เนี่ยมันก็มีแบบนี้เกิดขึ้นนั่นคือความสำคัญว่าพลังแห่งตัวเลขนั้นไม่ว่าจะอยู่ในวัตถุใดอยู่ในรูปแบบใดก็ทรงอิทธิพลหรือสื่อความหมายได้แต่ในครั้งนี้เรียกว่าเอาพลังแห่งตัวเลขมาไปสื่อความหมายเป็นรูปแบบของไพ่นะครับเลขพยากรณ์สามารถเป็นแบบนี้ได้ทำนายได้รู้ได้นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะเล่าสู่กันฟังและถ้าไม่อยากพลาดว่าพลังแห่งตัวเลขนั้นเป็นอย่างไรผมก็แนะนำว่าการเลือกไพ่เป็นแบบกองหลายๆกองนะครับที่ทำในช่อง YouTube เนี่ยแล้วมีการลง Facebook ด้วยนะครับก็คือ Pick a Card ไพ่เลขเหล่านี้ที่ผมทำไพ่ตัวเลขก็แนะนำว่าให้ติดตามแล้วก็เช็คอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะน้อยๆก็จะมีอะไรดีๆที่ทำให้เราได้ปรับแง่คิดปรับการใช้ชีวิตเพราะผมตั้งใจไว้อย่างนั้นว่าเป็นเหมือนเพื่อนท่านให้กำลังใจให้แนวทางซึ่งกันและกันเติมเต็มสังคมเราจะได้มีอะไรที่อุ่นใจสบายใจมากขึ้นอันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับก็อยากให้มั่นใจเรื่องของพลังตัวเลขและการทำความดีเพราะรหัสแห่งตัวเลขแม่นยำมันสื่อถึงรหัสกรรมไม่พ้นไม่เหนือจากกฎแห่งกรรมเพียงแต่ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งอธิบายเหตุการณ์หรือบุคคลความสัมพันธ์อะไรบางอย่างซึ่งถ้าเรารู้ว่าเราร้ายเราจะเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีหรือทำให้หนักนั้นกลายเป็นเบาได้นะครับอันนี้คืออยากฝากไว้ครั้งนี้ก็เป็นอีกความรู้หนึ่งของคลินิกตัวเลขกับผม NITIKRIT กิตติศรีวรนันท์ครับ ใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์รัวๆเข้ามาเพราะทุกความเห็นก็จะเป็นโอกาสในการพัฒนาสื่อที่สร้างสรรค์แบบนี้ต่อไปนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับชุดความรู้ของคลินิกพลังตัวเลขโดยผม NITIKRIT กิตติศรีวรนันท์ครับ